สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน นักเรียนคะ วันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนนักเรียนเรื่อง ฝนสีไม้ให้สนุกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ของสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ไม่มีใบงานนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูแป้งมาสอนให้นักเรียนรู้จักสีไม้มากขึ้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาศิลปะกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ฝนสีไม้ให้สนุกค่ะ สีไม้ หรือดินสอสีมีลักษณะเป็นแท่งดินสอ มีหลายสีสวยงามน่าใช้ วิธีใช้เหมือนกับดินสอดำ สามารถนำมาวาดเส้นเป็นภาพต่างๆได้ ทั้งสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และสามารถนำสีไม้มาระบายตกแต่งให้ภาพสวยงามนะคะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างในภาพเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ดอกไม้ ผลไม้ หรือสัตว์มีชีวิต และยานพาหนะ ก็สามารถใช้สีไม้มาวาดเป็นรูปภาพได้นะคะ เรามาดูวิธีการและเทคนิคการใช้สีไม้กันนะคะ การระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี การจับสีไม้ระบายสีนะคะ ให้จับเหมือนการจับดินสอเขียนหนังสือเลยค่ะ แต่สันมือแตะกระดาษแผ่วเบาเพื่อสายมือทำให้ฝนสีได้คล่อง การวาดและระบายสีไม้แบบเส้นบังคับสี เริ่มจากการวาดภาพที่ต้องการด้วยเส้นดินสอดำมากๆ หรือเมจิกดำ หรือพู่กันก่อนแล้วค่อยจึงระบายสีในภาพนั้น การระบายสีไม้ในภาพที่วาดด้วยเส้นดำจะช่วยให้เกิดรูปร่างชัดเจน หากไม่ใช้สีดำจะใช้สีอื่นก็ได้ แต่ควรเป็นสีที่เข้มและมีน้ำหนัก การระบายสีแบบไล่น้ำหนักนะคะ การระบายสีควรระบายจากอ่อนไปหาเข้ม คือค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมือทีละน้อยละน้อยนะคะ แล้วก็ฝนเป็นทีๆ อย่ากดมาก เส้นจะนุ่มนวลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในภาพเลยนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ จะค่อยๆไล่สีไป และหลังจากนั้นก็จะเป็นภาพด้านขวามือ สีก็จะเข้มขึ้นนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ การฝนสีไม้ การฝนสีไม้เป็นการถ่ายทอดรูปร่าง รูปทรง และสีของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมด้วยสีไม้ โดยวิธีการฝนเส้นนะคะ
ดูตัวอย่างการฝนสีไม้กันเลยนะคะ เริ่มแรกกันนะคะ เริ่มจากการระบายสีแดงระดับอ่อนให้ทั่วรูปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการระบายสีตามขอบรูป ระบายสีเพิ่มอีกครั้งค่ะ โดยเว้นส่วนของแสงไว้ ออกแรงกดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความเข้มของสีค่ะ และขั้นตอนต่อไปใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ คือการระบายสีโดยออกแรงกดให้สีเข้มที่สุด เพื่อให้ส่วนของเงาเด่นชัดขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ ก็คือการเกลี่ยสีจะเห็นว่าตอนนี้แอปเปิลของเราจะแบ่งเป็นสามสีเห็นได้ชัดเจนใช่ไหมคะ คือแสงและระดับอ่อนและระดับเข้มที่สุด เพื่อความงามเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราอ่ะต้องเกลี่ยสีเข้ากัน โดยการระบายสีบริเวณรอบต่อของพื้น แสงและเงาที่อยู่ระหว่างตรงกลางเนี่ยเราต้องเชื่อมโยงกัน เพื่อให้มันเป็นรูปเดียวกันและ smooth ไปกับภาพค่ะ นี่ตัวอย่างอันที่สองกาน้ำนะคะ การระบายสีจะเหมือนกันเลย เหมือนที่ที่ อธิบายไปในขั้นตอนของแอปเปิลเลยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่างเลยนะคะ มาดูกัน ค่ะ step แรกก็คือร่างภาพก่อน และ step ที่สองก็คือการลงน้ำหนักอ่อนสุดให้ทั่วรูปค่ะ step ที่สามก็คือเพิ่มน้ำหนัก ข้างๆขอบเพิ่มมาค่ะ และ step ที่สี่ก็คือการเกลี่ยสีให้เข้ากันค่ะ
ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการฝนสีไม้ด้วยวิธีต่างๆนะคะ ก็จะคือ หนึ่ง ในรูปแรกเลยนะคะ การฝนเป็นเส้นตรง และรูปที่สอง การฝนเป็นเส้นตัดกัน รูปที่สาม การฝนเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายจะเป็นการฝนในเส้น
เฉียง
ค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างการฝนสีไม้ด้วยวิธีต่างๆเช่นเดียวกันนะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นการฝนเป็นเส้นขมวดแล้วขมวดเส้นเป็นรูปร่างนะคะส่วนรูปที่สองจะเป็นการฝนเส้นแบบไร้ทิศทาง และรูปสุดท้ายด้านล่างนะคะ จะเป็นการขมวดเส้นแล้วสอดสี เราก็จะผสมสีสอดเข้าไปนะคะ การระบายสีภาพธรรมชาตินะคะ ก็คือ หนึ่ง ระบายสีส่วนใหญ่ซึ่งคือสีของท้องฟ้านะคะ ภาพที่สอง สอง เมื่อระบายสีท้องฟ้าเสร็จแล้ว จึงระบายสีดอกบัว ใบบัว แล้วก็ตัวผึ้งนะคะ แล้วอันดับที่สาม ภาพสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วจึงระบายรายละเอียดของภาพเพื่อแต่งเติมและแก้ไขจุดบกพร่องค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการระบายสีภาพธรรมชาตินะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างภาพระบายสีไม้นะคะ การวาดเส้นด้วยดินสอดำเข้มๆ หรือปากกาเมจิก แล้วจึงระบายสีไม้ วิธีนี้เส้นดำจะช่วยให้รูปที่เราระบายด้วยสีไม้มีน้ำหนักเข้มขึ้น ตัวอย่างทางด้านขวามือเลยค่ะ วิธีการเก็บรักษาสีไม้ หนึ่ง ถ้าสีไม้แท่งไหนทู่หรือหัก ก็นำกบเหลาดินสอมาเหลาใหม่นะคะ สอง ระวังอย่าให้สีไม้หล่นพื้น เพราะไส้สีไม้นั้น เปราะและหักง่าย สาม เมื่อเหลาสีไม้เสร็จควรรวบรวมใส่กล่องตรวจสอบจำนวนสีให้ครบถ้วน สรุปนะคะ สีไม้หรือดินสอสีสามารถนำมาใช้ระบาย ให้ภาพสวยงามเมื่อใช้สีเสร็จแล้วควรเก็บให้เรียบร้อยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรื่องฝนสีไม้ให้สนุกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนเข้าใจในเรื่องของสีไม้กันมากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนกดคลิปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ นักเรียนคะ คนไหนที่ยังไม่ส่งใบงานของคุณครูแป้ง นักเรียนตามใบงานส่งคุณครูแป้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนแต่ละคน แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ